ต้องขอไปครับขาเจ็บ
ดาวไฟดำดงเอ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ย
ดาวไฟดำดงเอ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ย
ดาวไฟดำโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นผู้ใจ
เล่นจังหวะหน่อย โอ้โหขาหายขาหายเลยขา ขออภัยครับโดนเดินตกท่อ ด้วยความโง่ของเขา
โอ้ยหนูชื่อว่าอะไรเนี่ย โอ้ย
วะ
ส้ม
เอ้า
เป็นไงแกเดี๋ยวกูโจ๊กนะ
เป็นอะไรเนี่ยแฉะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ขา
คุณผู้หญิงครับ
ขา
คุณผู้หญิง ได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราให้หยกกันค่ะ
อ๋อ มีธุระเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าคุณผู้หญิงไปหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับผมจะได้รู้ว่ามีธุระ
มาดิ มาดิมาดิกูฟาดหน้ามึงทั้งหมดอ่ะ
มึงลองเข้ามา
กูจะฟาดหน้ามึงเลยทั้งหมด
เข้ามา
มาดิ
กูมีมืดนะ
ไม่
นี่
มึงเข้ามาดีลกหมา
ถ้าหากว่า
ไอปอดหมู
ถ้าคุณผู้หญิงมีธุระแล้วก็ผมรบกวนคุณผู้หญิง
บ๊ายบายใครโต๊ะ
ไม่เกี่ยวกับมึงอีดง
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อุ้ยน่ะ อุ้ยทำไมมันมาสับเราอยู่เนี่ย
จับ
จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเรามากันเราก็มาสะกิดเราแบบเนี้ย แอบดูก่อน ว่า โอ๊ย ว่าคันไหม เพราะว่าหันไปแล้วก็วิ่งหนีสิ ดู โอ้โห
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
ตดแตก
อะไร
ไม่เอาไม่ชอบมันอ่ะ
กูก็ไม่ชอบมึง
คุณครับหันหน้ามาคุยกันก่อนเร็ว
คนเนี้ยดูดบุหรี่มากแน่เลย
มึงรู้ได้ไง
มึงเห็นไหมน่ะขอบปากเขียวเลย
ไอ้สกปรก ไม่ชอบหน้ามันเลยไอ้เนี่ย
แต่เอ๋
โอ้โห โคตรหล่อเลยค่ะ ชุดสีน้ำเงินด้วยนะ
คุยกับใครวะเนี่ย
หนูคุยกับน้องสาวอยู่
น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อว่าบักแอบ
เอ๊ะ
ใช่ใช่ ว้าย เขาหยอกหนูด้วยนะ ไม่ต้องหนีเราไม่ต้องหนีหรอก เขาหยอกหนูด้วยนะ เมื่อกี้อะเราก็แกล้งก้มลงไปแล้ว เขาก็ นั่นนั่นนั่นนั่งใจฟังตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง พอก้มลงไปปุ๊บ เขาแลบลิ้นหลอกน้องว่า
ไปแลบลิ้นทำไม แลบลิ้นหลอกเขาเหรอ ไหนบอกไม่ชอบไง
โอ้โห
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แลบลิ้นหลอกเขาอะ
รอเขาหันหน้ามาคุยเนี่ยจะแลบลิ้นเลยน่าเกลียด
พระองค์ไม่แลบ และใครแลบ ไม่เป็นไร ปล่อยลูกพ่อ
คุณครับ
ขา เดี๋ยวโอ๊ย
หัน หน้ามาคุยกันได้แล้ว
โอ้โหเราชอบมากแบบเนี้ย
อย่าไปตบ
เชื่อครับเชื่อไม่งั้นไม่ทนมานานขนาดนี้หรอก
คน ไม่ขนาดนี้จ้ะไม่ใช่ตอนนี้จ้ะ
ฮัลโหล
ไม่ฮัลโหล จะหันไปแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีเรานะ
ผมจะวิ่งหนีทำไมล่ะผมก็รอคุณหันหน้ามาคุยธุระนี่
เพราะว่าเราสวยมากเกิน
สวยก็เมนลอยหน่อย
หน้ามึงอย่างก็วิ่งชนโกด กูยังไม่เคยพูดเลยอีหน้ามัน หน้าเหมือนมันไดเมนรูปร่างสภาพ กูจะ หุยหุย
กูไปทำอะไรมันนักหนา
ไอเตาเผา หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกเลย
เอาไปเลยไปเลยไม่ต้องจับนะมึงไปเลยไปไปไปกูเกลียดหน้ามึงไปไป
เฮ้ย แน่ครับกูก็ไม่อยู่กับมึงเลยอีกองฟอน ไปกูไปแน่เมื่อกี้ว่าหน้ามึงสวยมากเลยหน้ามึงอย่างกับเทพนม
โอ้โห เทพนมเทพนมอ่ะมึงพูดมา
อีโรคแพ้
มึงพูดมา โอ้โหลูกแพ้ลูกแพ้
อีไส้ตีบตัน
โอ้โหจะปวดรวดร้าวชีวิต
หน้ารูหนู
โอ้โหตายแล้วจริงๆนะเนี่ยเอ้ย
หมีควาย
โอ้โห ไอ้แจ็คตะเลียว ไอ้ แจ็คเลี้ยว เพศ
ผมถามคำ พ่อทนได้ไงพ่อทนได้ไงให้คนพิการมาด่าผมว่าพ่อทนได้ยังไงอะ ทำไมวะกูแจ็คเลี้ยวกูผิดตรงไหนอะ ทำไมอะ เป่าหาพ่อเหรอ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปหาเมียมึงด้วย
รูปร่างทุเรศทุลังสารลูกสารเมียไอ้ตุ่นปอด
ตูดปอดยอดทหารม้าชักปืนช้าแก้ท่าไหว มึงเจอกู
ไปไปไอ้พุดเดิ้ลไป
ด่าอะไรไม่พ้นเองเลยมึง
เอาเถอะ เราไม่สนใจหรอก ครู
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอา เฮ้ แม้แต่พระเอกศรรามยังวิ่งหนี เอาแล้วครับไอ้หนูหาที่หลบ เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยท่านจะบินเลยเฮ้ย เฮ้ย
เราไม่สนใจหรอกเราไม่เจ็บ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ย
ทำไม
อย่าเข้ามา
จะไปฆ่าวะ
อย่าเข้ามา
โย ไม่
ระวังชนตากล้องนะ เดี๋ยวชนตากล้อง
เฮ้ย
ออกไป
ไปทำไม
อย่าเข้ามา
ขาดียังตามไม่ทันแล้วขาเป๋แล้วจะไปตามทันยังไงนะเฮ้ย
อย่าเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห ศรรามเลียนแบบเฮ้ย
เข้ามา ไป
เราไม่สนหรอก โย่ทำนี้
จะ ออกไปตัวอะไรเนี่ยคุณศรรามช่วยด้วย
ไม่
อย่าลืมครับพี่น้องพรุ่งนี้
ปล่อย ปล่อยตก
ตอนเที่ยงครึ่ง
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห
นะครับ
อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่ใช่หรอก โอ้โห
นี่แหละ
เฮ้ยอะไรนะเอ้ยตัวอะไรนะ โอ้ย
แมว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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตกตก
โอ้โห
แม่ตกอ่ะ
น่ารัก
ไม่เอาน่ารัก
ไม่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วตกใจแล้วนะเฮ้ย
มึงกลัวอะไรกูเดินมาแตะ
ไอ้นี่ก็กลัวตุ๊กแกเลย
ไว้นี่หล่อนมึงอะ หล่อนบ้าเปล่ามือกู
เธอเป็นใครเนี่ย
เป็นคน
รับรางวัลก่อน ไป ไม่ต้องพัก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ไม่ใช่ตุ๊กแกจิ้งจก
นี่มีเท่าหลอด
จิ้งจก
ถึงกูจะเป็นหลอด กูก็หลอดช้าไข่มุกแล้ววะ
รอชาไข่มุกก็เล็กอยู่ดี
แต่ที่กูนะเจ๊
น้องแบงค์พรุ่งนี้ใช่ไหมเที่ยงครึ่ง
ข่าวรอบวัน
ช่องวันนะครับเอารอบนะครับรายวันนะครับพี่น้องติดตามดำดงกับน้องแบงค์ด้วยนะครับ
อย่าเข้ามานะ
เอาไอ้หนูดำดงด้านนี้นี่แล้วเยอะเลยรอคอยอยู่นี่มา
อะไร
ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ
อ๋อ กระตั้ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนี่คือกำลังใจของเธอนะครับ
โง่ โง่
เฮ้ย
โง่อะไรวะ
เขามีแต่เดินตกท่อตกหลุม
อันนี้เดินตกเลย
มึง เดินตกรองเท้า
ตกเกิบ
ตกเกิบ
น้องแบงค์ด้วยน้องแบงค์
ครับ
ตรงน้องนุ่นเนี่ยใช่เราต้องเรียกเลย
ไม่มีใครรู้จักเรื่องเนี่ย
ไม่รู้จักหรอกโง่จริงๆ
อ้าวเชิญตลกทั้งสามครับรับรางวัลเลยครับคืนพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้ เฮ้ย
พ่อมึง พ่อมึงอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงก็ไปคุยกับเขาดิมึงจะมาลงอะไรกับกูล่ะ
เดี๋ยวพ่อมึงเจอพ่อกู
ก็ดีเนาะโอ้ยพี่ก็เนาะเอ้ยมาก็ไม่ได้
ชวนน้องชมจันเจ้าขา จันจ้าขอข้าวขออุ้ยสายตา
ไอ้ก็มีเนาะ เอ้ย โอ้ยมา
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมาแน่เนาะ โอ้ยไม่มีเนาะเว้ย เออ โอ้ยไม่มีเนาะ
จะเบย
โอ้ยอะไรก็นี
จะเบยจะเบย่
เนาะ
เบยจะเบย
มา
จะเบย
กระดอบอย
วิบ้า หายมาโอยเนาะโอยเนาะอะไรเนี่ย หันหน้ามาคุยกัน
ไม่ต้องอ่ะ
เร็วอุ้ย
อย่ามาใช้เรื่องกับหนูนะ
เร็ว
ไม่
มือเหม็นมาก
โอ้ยผ่านเว้ย
ดู ขนาดเจ้าของเขายังไม่กินเองเขาให้กูอ่ะ มึงคิดเอาแล้วกัน ขนาดเขายังไม่กินเขายังมาให้กู
กินคือ
ต้องทนกับปลาตัวนี้ไปนานแค่ไหน เนี่ย และไอ้น้ำที่มันไหลเนี่ยมันย้อยลงไข่หมด โอ้โห แยกไม่ออกเลยไหนกินปลาไหนกินกู
พี่
หันหน้ามาคุยกัน คันหน้า คันหน้า
พี่คันใช่ไหม
คันหน้า
โอ้ยถ้าคันก็ต้องหันหน้าไปแล้วแหละจริงๆ
คันหน้า
หัวหน้านี่พี่เมื่อคืนน่ะงานเมื่อคืนน่ะ
เออไปโดนอะไร
ข้างๆเวทีอ่ะพี่เห็นหลุมปะหลุมใหญ่ๆเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็น
เห็นปะพี่เห็นปะ
เห็น
หนูไม่เห็น ปึ๊บตก ตก ตกปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้เลย อยู่คนเดียวเลย ไม่มีใครซวยเลยสักคน
เล่าสิ
เมื่อครานั้นหนาเราดำดง อยู่ที่ใต้บาดาล ท่านพญานาคราชบอกให้เราดำดงไปตามหาเนื้อคู่ แม้มีชายคนใดนาโดนตัวเราแล้วไม่คันละกันเฮย ชายผู้นั้นก็คือเนื้อคู่ของเรา แล้ว นี่ จะพอแล้ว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 ไม่ต้อง นี่มึงลำถวายพ่อมึงไหม
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าที่เธอพูดมาน่ะมันจริงหรือว่าไม่จริงไม่เขียน
ไม่เขียนอ่ะ
ไม่ไป
ไม่ได้การแล้ว
ไม่อยากแต่งงานหรือไง
ไม่ได้
ฉันเป็นเจ้า
เราต้องยอมมันไปก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนมันก็ไม่ยอมไปเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเขียนไว้ก่อนหลังจากที่เราได้พานทองมาแล้วเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งฝ่าบาทต้องยอมมันไปก่อนวันนี้
ไม่เขียน อะไรนะอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว พูดก็ไม่ฟัง
ฟังยากจังอันในแฉะเขียนเลยอ่ะ ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขา300 ยอดภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์อันอีกล่า
นะเซียมซี2 โลดิ
หมกแล้วอาติ
หลับจริง ไม่มุก
อ่านก่อน
นี่ โอ้โหลื
ลืมอะไรลืมเขียน
มว่าขานี้เจ็บ
โง่ โง่จริงเลยมึงเนี่ยโง่จริงโง่
ทำไมวันนี้ใส่ถุงเท้าหลายชั้นจัง
มันพันขา
บวม
ไปซะไม่มีวัวผสมเลย
ขาไม่เจ็บมึงก็ไม่ใช้
ติดตามรับชมตาม